สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี นี้น้องนาราจะพาไปเที่ยวที่เกาะฮอกไกโด ที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น เริ่มต้นจากขับรถไปที่ทะเลสาบโทยะ แล้วเราก็จะไปพักกันที่ cocoa hotel จากโรงแรมมองเห็นทะเลสาบได้ทั่วเลย แล้วห้องพักก็ใหญ่และสวยมาก วันต่อมาแล้วก็จะไปที่ Lake Hill Farm ที่นั่นนะ มีพุดดิ้งนมฮอกไกโดกับพิซซ่าแสนอร่อย แล้วไฮไลท์เด็ดสุดๆก็คือ หาดเล่นหิมะ เชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ
เอาปลาหมึกก่อนอันดับแรก คิงดูมา เอ้ยเขาปิดอ่ะ
อืม ห้องพักเรานะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็อยู่ที่ห้องของนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำชอบค่ะ
ชอบไหมคะ ใหญ่โตมาก
สไลด์เลย
โดยเฉพาะอ่างอาบน้ำนะครับ
โดยเฉพาะอาบน้ำและเงาหนูอีกอันหนึ่งค่ะ
อืม นารากี่คนนะมีนาราสามคนในนี้ โอ้โห ถูกใจพามาก
เราจะมารีวิวขนมทำเองกันนะคะ
อืม แบบนี้รบกวนปิดไฟให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะโชว์วิวข้างนอก ก็จะเห็นวิวข้างนอกขึ้น โอ้โห
เมื่อกี้หนูลงไปเล่นหิมะปลาใส่หมีแล้วค่ะ
นี่คือวิวทะเลสาบโทยะนะครับ
อือโอ๊ยเป็นน้ำแข็งเลยเหรอ
เป็นน้ำแข็ง
ลองลองไปเล่นสกีสักครั้งหนึ่งไหม
ไม่ใช่น้ำแข็งทะเลสาบไม่ได้เป็นน้ำแข็งหรอกลูก
แต่ถ้ามันเป็นน้ำแข็ง
มันมีแค่หิมะ
หนาๆนะ
ที่มันเริ่มละลายแล้ว
ไปเล่นสกีเถอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูน่าจะสวย
รีวิว
นี่เรามาถึงมัน หกโมงเย็นแล้ว
ใช่ อันนี้เราจะรีวิวกันนะคะนี่นะคะเพื่อนเช้ามาถัดไปที่ฮอกไกโดแล้วก็รีบมาเลยค่ะ
เลยค่ะ อันนี้จากที่โรงแรม
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะ
โคโค่ โฮเทล เดี๋ยวเราไปลองเล่น
ไป โรงแรม
หิมะใกล้ๆโรงแรมนี้ก่อนนะ ตาลามาทางนี้ลูก
โอ้ไม่ครับ
มันมีที่โล่งๆให้เราเล่นอยู่นิดนึง
ไปครับ ลมนะคะลมลมมาเลยค่ะนี่นะคะชื่อว่ารีสอร์ทโคโค่นะคะนี่ก็เป็นรีสอร์ทแล้ววันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนอีกโรงแรมหนึ่ง ทำเสียงเหมือนอีกาไหมคะ หนูทำเสียงเหมือนอีกาไหม
เหมือนมากครับ อ่า นี่มาตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ได้นะ
รอขาวๆนู่นนะ
เข้ามาเลยลูก เดินแล้วมันจะยุบลงไปนะ ค่อยๆนะ
อันนี้รอยเท้าป๊าป๊าที่เดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ นี่รอยเท้าป๊าป๊าครับ เดินมาตรงนี้ลูก มาครับ
คอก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 
ใช่ เดินมาเลย เป็นไง
แล้วนะ
เล่นเลยนะ ดูมันลึกลงมากเลย เท้าเราจมไปเลยอ่ะ นาราเล่นเต็มที่เลยนะครับ นี่ วิวจากตรงนี้เห็นทะเลสาบเลย
เดี๋ยวทะเลสาบอันแสนเย็น
แสนเย็นเฉียบ เฉียบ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  ไหนเป็นรูปเป็ดไหมครับ เอ้ย ของเล่นเอามาจากประเทศไทยเลยนะ
ไม่ใช่ สั่งมาจากที่ไหน
สั่งมาจากจีนนั่นแหละ แต่เราถือมาจากประเทศไทย
เล่นกินนะคะ
เฮ้ย ปลาใส่ปลาดูสิ โอ้ย เอ๊ะ มีปืนยิงด้วย เดี๋ยวเราลองเทสดู ว้า ว้าย ลงไปครึ่งขาเลยนะล่ะ
ถ้าเป็นหนูลงไปครึ่งตัวน่ะ ถ้าเป็นจิ้มแมงจิ้มลงไปครึ่งตัวแล้วนะคะเพื่อน
นี่ <laughs> เจ็บไหม เอาเล็กๆพอ
ถ้าปลาหนู
ไม่เป็นไร ปลาปกติเป็นแค่น้ำ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยังไม่พอ
เครื่องเลยอะ
นี่ดูน้ำก่อน ไม่โดน อ๋อรู้แล้ว
เย้ snowman ตัวแรกของพวกเรา
ว้าว เสร็จไปแล้ว
เสร็จไปแล้วนะครับ
น่ารักมากเลย
น่ารักไหมล่ะ มีแขนมี
น่ารักไหมไม่รู้ว่ารักอยู่นะ
เขาด้วย ไหมว้า
<laughs> เออเต้นโยกกันเลยหน่อย
โอ้ ต่อไปจะเป็นการ battle
ปังสู
ระหว่าง boy and girls เริ่ม โอ้ โอ้
Let it go.
ใครจะสู้กันได้เหรอ
Let
เธอช้ามัวแต่ปั้นกัน
ป๊าป๊า
มาเลย กลัวโยนถึงหรือเปล่า มีแรงหรือเปล่า
หยุดโยนมาสิ
อืม ไง
เข้าปากเต็มๆเข้าปากเต็มๆเลย
พายุฝน พายุฝน
เข้าปากเต็มๆอ่ะ
เข้าปากไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นาราจะมาพามาเที่ยวที่ Lake Hill Farm นะคะ ก็จะมีพิซซ่าแสนอร่อยกับฮิริโต้นะคะ
เจลาโต้ครับ
เจลโต้ค่ะ
เป็นไอศครีม
ใช่ ดูดูควันหนูออกมาสิคะ
เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นนะ เพื่อนน่าจะไม่เห็นครับในกล้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรอร่อยกัน
หิมะใสๆเต็มเลย
เดินระวังนะครับ มันลื่น ดู ดูวิวสิครับ
ทำไมเราไม่ขับรถมาตรงนี้ แล้วเราก็เอามาไอฉีดนะ
นี้ก่อน อันนี้ three item ครีม cookie and cream อันนี้เป็นนม
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ซอเบตช็อกโกแลตช็อกโอ้ยนี้อะไรอ่ะ
ว้าวว้าว
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ชิสุบาชิสุมิสลิเดโตเอา single scoop ก็พอเนาะ
เขาเล่นได้นะคะ แต่เรายังไม่เล่น
ครับเนี่ยมีถาดเลื่อนให้เล่นได้ด้วยนะ
แล้ว นู่นต้องไปเล่นตรงนู้นสูง
กิจกรรมให้เด็กน้อย นี่เดี๋ยวดูที่นี่มีอะไรทาน
ๆไม่รู้ว่าหนูนั่งแล้วมันจะเตะไหมเพราะหนูน้ำหนักเยอะ
อ่ามี milk pie cream puff พิซซ่า
มี
อุ้ยพิซซ่าน่าทานมาก
มีแกงกะหรี่ด้วยอะ
พิซซ่าเด็กน้อย
พิซซ่าเด็กน้อยเอาพิซซ่าเด็กน้อยอะ
ไปครับ ไปดูข้างในกันครับนารา
หินเต็มเลย แล้วเราจะเอามาปั้น snowman ก่อนนะตรงนี้
โอ้โห ว่าจะสวยเชียว
น่ารักหนู
เขาว่าสวยกับป๊าอีก
<laughs> ไปครับ ไปครับ
ป๊าป๊าก็ว่าได้นะ พูพูพูดึง
เข้าไปเลยลูก อืม หอมมากอ่ะ
หอม เฮ้ยน่ารัก
ไปได้เลยครับ ลุยเลยครับ วิ่งได้เลยครับ
แล้วล่มนะ
อืม <laughs>
ตรงนี้จะแข็ง
ตรงที่เป็นปุยๆก็ยังมีแบบนุ่มๆอยู่นิดนึงอะนะ
ตรงนี้มันแข็ง โหตรงนี้แข็งมาก ตรงนู้นนุ่มกว่าอีก นู้นนุ่มกว่าเยอะ
ต้องลองไปดูตรงที่เขากองไว้ลูกสูงๆน่ะ น่ารักครับ
เอา สูงกว่าอันนั้นอีก
บรรยากาศรอบๆร้าน Lake Hill Farm ครับ เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะครับ
<laughs> โอ้
เล่นได้ครับ แต่ห้ามตัวเปียกตัวเปียก เพราะว่า
เขาว่าขี้เกียจไป
เพราะว่ากางเกงเราหมดแล้ว กางเกงเราเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวไว้เราต้องไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน ให้รองเท้าที่เล่นหิมะที่ถูกต้องก่อนเนาะ ต้องไปซื้อก่อน เราจะได้เล่นได้เต็มที่
อุ๊ย ใจ จิ้มตกใจหมดเลย
จุ้มอย่าไปวิ่งเล่นไกลนะ
จิ้มจะไปไกลที่สุดในโลกเฮ้ เนี่ยตรงนู้นอะแบบไม่มีคนเหยียบไปเลย
ดูดิตรงนู้นมีคนปั้นตุ๊กตาหิมะตัวเบลเลอร์เลย
แล้วก็ปั้นไว้ ลองไปดูไหม
ตัวใหญ่มาก
ลองไปดูตรงนู้นไหม
ได้ แล้วตัวใหญ่มาก ตัวเกือบเท่านาราเลย
โอ้โห
โอ้โห ใครปั้นไว้อะ ดูหน้าตาเขาสิ ยิ้มเลย แต่ว่าจมูกแหว่ง เติมจมูกให้หน่อยได้ไหมครับ
นะครับ จิบจิบ
จึ๊บ เบาๆนะลูก แมว
ต้องแหลมแหลม เหมือนโอลาฟมาก Do you wanna be
<laughs> ขี้มูกหรือเปล่า เป็นขี้มูกเลย
<laughs>
<laughs> ว้าสงสัยมันป่วยนะ ขี้มูกไหล
ตัวก็ทำมาจากน้ำแข็ง
<laughs>
มูกไหลได้ไงเนี่ย น่าจะ
น้องหัวเบี้ยวช่วยโปะหัวให้น้องหน่อย อ๋อมันหนัก มันมันยากใช่ไหม นี่
เย็นไหม
นิดหน่อย เติมหัวให้เขาหัวเขาจะได้ไม่บุ๋ม
แล้วนี่มันของเขานะไม่ใช่ของเรา
บอกเขาจะได้ไม่บุกเองครับเติม โอเคน่ารักโอแก้มต่อไปนิดนึงนะเดี๋ยวเติมแก้ม
น่ารักไม่ไม่รู้นะเราให้รักอยู่นะ รู้ไหมดูแลแบบนี้ทักเรามันไม่รักไม่ใช่สดใส ใสมันเป็นแค่ only friend
ไม่ไหวละเย็นมือ
เราไปเดินดูตรงนู้นไหม
เย็นมือมา
ป๊าป๊าลองเราลองไปเดินดูตรงนู้นไหม
โอ้มาที่แบบไม่มีรอยเท้าคนอ่ะ
ใช่
ลองเดินไปครับ
มันจะบุ๋มแน่เลยอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ
บุ๋มไหมครับเฮ้ย เฮ้ย เดินไปอีกลูก ตรงที่ไม่มีรอยเท้าคนอ่ะ
แค่นี้ก็จะบุ๋มแล้วนะป๊าป๊า
เดินเลยก้าวยาวๆ เฮ้ย
รองเท้ามันจมปุ้งไปเลย
ไม่บุ๋ม ไม่บุ๋มเยอะแต่ว่าก็เท้าจมลงไป
โอ้โห เท้าอันนี้หนูสิ
กลับร้านนะครับไปกินพิซซ่าครับ
แล้วมันเต้นต่อแล้วกันนะ
มีโทรตามแล้วครับ อาหารเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ อืมพิซซ่าของเราอันนี้พาย
สงสัยต้องสั่งอีกอันนึงหรือเปล่านะ
แล้วก็พุดดิ้งน่าทานมากครับ
หนูกินมะเขือเทศไม่เป็น
ลองชิมดูก่อนนะ
แต่กินชาซอสมะเขือเทศเป็น
นั่นนั่นน่ะสิทำไมแปลกจัง อ้าวลอง
ลองทานดูครับ
อันนี้
มะเขือเทศของฮอกไกโดอร่อยมาก
หนู หนูเคยไปกินที่ไทยไทยไทยแล้วมันแบบ
ลองชิมดู
อ๋อมันมีหอมมี
รสชาติเขาไม่เหมือนกัน
มีหัวหอมด้วยค่ะ
อื ม
แต่หนูไม่กิน
ไปสั่งมาใหม่
ลองสั่งดูลองทานดูก่อน
เอากินเลยครับ
ชิมเลยครับพายขึ้นชื่อของที่นี่
กินอ่ะ
จะถูกใจนาราไหม
อืมเนี่ยความรู้สึกก็คือแบบ
ชิมได้เลยครับ ความรู้สึกเป็นไง
กัดเกิดเราเลย ความรู้สึกก็คือแบบมันเหมือนแบบ Krispy Kreme อ่ะ
อืม
juicy juicy อ่ะมันแบบน้ำ
เหรอครับ มีจุยซี่ด้วยเหรอ แล้ว แล้วรสชาติของชีสเป็นไงบ้าง
รสชาติของชีสก็หวานๆไม่เหมือนที่ไทย
เริ่มเหมือนที่ไทย
หอมไหมหอมไหม หอมกลิ่นชีสไหม
หอมจนไปถึงหน้าปากซอย
อืม โอ้โหรีวิวเวอร์วังมากหน้าปากซอยเลยเหรอครับ
ก็มาไปถึงหน้าปากซอยจริงๆครับ
อืม
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะไปเล่นถาดแล้วนะ
นั่นไงพี่เขาเล่นอยู่ข้างนอกอ่ะป้าเห็นพี่เขาสไลด์ลงมาตะเกียจากภูเขาอ่ะ
ไม่
วุบเลยอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนนะ
ครับ พุดดิ้งก็แบบ รสชาติดีมากป้าชอบ มันแบบมันไม่หวานไป มันไม่เห็นเด้งเหมือนที่มี <laughs> เหมือนที่เราคิดไว้เลย
อ๋อซ้ายซ้ายขวาอย่างนี้ไม่ได้
แต่ว่า
ชูเบลซิง
ไม่ได้อย่างนี้
ดุงดิงดุงดิง
ต้องใส่อีโมจิอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวหนู
ร้องไห้
ไม่ใช่เดี๋ยวหนูทำแบบดุงดิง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 
ไปแล้วนะ <laughs> ทำไมหัวทิ่มล่ะ นั่งตรงๆสินั่งเอียงรถมันรถมันก็เอียง เอาถาดมาให้ป้าลูก
เย็นด้วย
เล่นอีกไหม
เล่น หนุกดิ
จับตึงยัง ไปแล้วนะ
ยังยังบ๊าบ๊า โชคดีไป
เอา เอาขาตรงๆนั่งขาตรงๆเหยียดตรงๆ เอ็นพร้อมๆเอ็นพร้อมๆเอาขายันไว้โอเคไปแล้วนะ โอเค จบภารกิจ